วันนี้มาเจอของแปลกแล้วครับ ตู้กลางรถแห่เล็ก แปลกแล้ว คือตู้อะไรครับหัวหน้าครับ
ตู้แต่งอีกแล้วโอ้โหช่วงนี้ของแต่งเยอะมากสำหรับบริษัทเอกซาวด์ตัวนี้เพื่อเอาใจลูกค้า ทุกแนวว่าเป็นแนวรถแห่เล็กรถแห่ใหญ่ มาครบทุกอย่างอย่างปีนี้เราเอาใจรถแห่เล็กเป็นพิเศษเพราะรถแห่เล็กมาทำที่เราถือว่า เยอะมากพอสมควรได้ว่ารุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นกลางมาบทสำหรับปีนี้เราเลยมีตู้มาหลายสูตรปีนี้เห็นไหมเนี่ยตู้ตัวใหม่ของเราเป็นตู้กลางแต่งสำหรับรถแห่ประเภทนี้โดยเฉพาะ ทำไมถึงเป็นสองแบ่งความถี่อย่างเงี้ยเพราะว่า หนึ่งด้วยพื้นที่ที่มันเล็ก แล้วก็ด้วยต้องการความดังที่เยอะมากอย่างนี้เห็นไหมตู้สองใบเนี่ยตู้สองใบทำไมเป็นสองใบรู้ไหมว่าในเวลาเขาแห่ เข้าโบสถ์เข้าประตูวัดไม่ได้เขาต้องยกตู้นี้ลง เห็นไหมส่วนมากเลยเป็นตู้เหมือนกันความถี่เหมือนกันไปหมดแต่ปัญหาคือความดังมันไม่สะใจพออันเนี้ยก็เลยออกแบบใหม่ให้ได้ความดังที่จัดพอสมควรได้ว่าเป็นตู้ล่าง mid low ก็ทำที่ mid low อย่างเดียวกับ horn กับแหลมแค่นี้สำหรับตู้ล่างตู้บน mid high เนี่ยเห็นไหมตู้บนก็เป็นตู้สองทางธรรมดา mid high แล้วก็แหลมธรรมดาตู้บนเห็นไหมคอนโซลก็ปากหล่อ ออกมาตรงกลางก็มี phase ปลั๊ก phase ปลั๊กเพราะว่าดอกมันไกลกันมากขึ้นเราใส่ phase ปลั๊กเพื่อทำการตัดความถี่สูงตรงนั้นได้เสียงที่โอ้แรงแน่นอนมาตรฐานเลยสำหรับตัวเนี้ย ที่หลายคนถามว่า ใช้ power เยอะไหมบอกเลยครับนี่ power แท่นเดียวก็สามารถขับได้แล้วเพราะว่าเนี่ยหนึ่งแท่นอันนี้ channel หนึ่งขับอันนี้ channel หนึ่งขับอันนี้ channel หนึ่งขับข้างบนครับแล้วก็อีกหนึ่ง channel ขับอันนี้ครบเลยแท่นเดียวถือว่าได้ครบมากสำหรับเซตนี้แล้วก็ได้ความดังที่โอ้แรงมากแรงแบบมหาศาลดังแบบเก็บเก็บรถแห่ใหญ่นะสำหรับคันนี้ไม่ว่าเป็นเก็บเล็กเก็บใกล้ได้หมดนี่แหละจุดเด่นของการที่มี horn คือ ตู้ของเราความถี่มันจะไม่ fade กันมันจะช่วย fade กันได้เยอะสำหรับตัวเนี้ยแล้วตัวนี้ทำไมใส่ปากหล่อเพราะว่าต้องการเก็บเสียงด้านข้างเวลาอยู่ตรงเนี้ยให้มันได้เสียงยินเสียงด้วยว่าเป็น mid low เป็น mid ก็ต้องมาตรงนี้ด้วยเสียงแหลมเห็นไหมพี่ก็ใส่เป็นแหลมใหญ่เพื่อต้องการความจัดความจัดจ้านของเสียงเห็นไหมเวลาเราแห่แดดร้อนเนี่ย เรามาเต้นอยู่ไงคิดดูว่าถ้าเสียงไม่ได้เครื่องเสียงไม่ได้จะเป็นยังไง ไม่มันในลมเราต้องแบบจิกเข้าหู จนเสียประสาทเลยเมาเหล้าทั้งเมาเสียงด้วยเนี่ยในการวางแผนรถแห่คันนี้มันจะประมาณนี้
เฝ้ารักมีลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจเอวเอวเป็นอาชีพละที่ต้องใช้การดูตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแรงกันแจวแววสาใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัดพู คอนเสิร์ตเยอะกว่าคอนเสิร์ตเยอะกว่า
อ่ะฟังเสียงตรงนี้แล้วอันนี้เป็นตัวย่อยนะตัวเล็กย่อลงมาไปเป็นตัวเต็มตัวเต็มอยู่ฝั่งนี้
อันนี้อันนี้ย่อยแล้วเหรอครับ
ก็ย่อยย่อยได้สุดแล้วเพราะว่ามันได้แค่นี้ตามจริงใส่เยอะกว่านี้แหละยิ่ง
อันอันนี้ อันอันอันนี้คือย่อยแล้วเสียงขนาดนี้แล้ว
ย่อยแล้ว ใช่อืมไปดูตัวใหญ่กันตัวใหญ่ลองหมุนหน่อยน้องหมุนหมุนตัวใหญ่หน่อยนะน้อง
ไหนครับตัวเต็มครับ อันนี้
ไปดู
กลางรถแห่เล็กใช่ไหมครับเนี่ย
การรถแห่เล็ก อันนี้สำหรับรถแห่ที่มีลิฟต์มีลิฟต์ขึ้นลิฟต์ลงเนี่ยอีกคันหนึ่งเรากำลังทำอยู่ข้างหลังมีลิฟต์ขึ้นลิฟต์ลงสุดจัดแล้วตัวเนี้ยตัวนี้ลำโพงเยอะมากขึ้นเพราะว่าพื้นที่การเก็บตู้มันเยอะแต่ขาดไปได้ก็คือ horn อันเนี้ยช่วยได้เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านใกล้ไกลแต่ว่าช่วยได้เยอะมากสำหรับ horn ตัวเนี้ย horn แต่งของเราด้วยเนี่ยตัวเนี้ยก็เป็น สอง สามความถี่เหมือนกันด้านข้าง mid low mid low สี่ดอก mid สามดอกแล้วก็แหลมอีกหกดอกบอกเลยว่าอันนี้แรงแน่นอนแล้วคนสงสัยว่าทำไมนี่ไม่ใส่ mid high อันนี้ครับ mid มันเยอะอยู่แล้วครับผมครับไม่จำเป็นต้องใส่ mid high ตัวนี้ก็ช่วยเยอะถ้าใส่ mid high ดังดีขึ้นจริงแต่ราคาก็อัปเดตสูงขึ้นแต่ประมาณนี้เห็นไหมแต่ละโปรเจกต์ก็จะได้ขายกว่าจะอะไรกว่าจะลองใช้เวลามากพอสมควรทำการทดสอบตรงนั้นตรงนี้เราวางลำโพงนั้นเป็นอย่างนี้ได้หรือเปล่าเห็นไหม